สวัสดียามบ่ายอีกรอบค่ะทุกคน มาเล่าต่อเนาะจาก EP ที่แล้ว คลิปที่แล้วค่ะทุกคน สมัยตอนเป็นเด็กเนาะ ป้าจุ๊บจำได้ค่อนข้างจะเยอะแหละจ้ะ แม้ว่าจะผ่านมา 50 กว่าปีแล้วเนาะ ตอนเช้าๆอะค่ะทุกคน ด้วยความเป็นเด็กเนาะ เรามีเพื่อนหลายๆคน เช้ามืด แต่ละบ้านน่ะยังไม่มีส้วมซึมกันใช่ไหมคะทุกคน เราก็จะวิ่งออกทุ่งนา แบบบางคน ถ้าไม่ลืมเนาะก็จะเอาเสียมเอาข้องไปด้วย เพราะว่าทำธุระเสร็จแล้วก็ได้หาของกินเลยไงคะทุกคน หาเขียด หาปู หาปลา หาขวยจุจี ประมาณนี้แหมจ้าทุกคน หาเห็ด หาเห็ด เห็ดแท้เห็ดท่า เห็ดแท้เห็ดท่าที่มันออก คันมีฝนตกเนาะ ช่วงฝนแหมค่ะทุกคน เห็ดจะออกตามทุ่งนานะคะทุกคน ป้าจุ๊บก็ชอบเก็บด้วยนะ เก็บ ชอบไปเดินหาเก็บ เอามาทำห่อหมกค่ะทุกคน อร่อยอร่อย ขอเว้าอีสานละกันเด้อจ้าเด้อ มันถนัดนะจ้า สิเว้าเรื่องตอนเป็น <laughs> เด็กน้อยจ้า แล่นออกทุ่งนายามมื้อเช้า ปวดอึปวดขี้กันนะแม่จ้าทุกคน เด็กน้อยบางคนเนาะ ไปนำกันจั่งซี้บ่ล่ะจ้า เวลาเขาปวด จ้า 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 คุณยายท่านไอค่ะ ท่านไอเนาะ เดี๋ยวจุ๊บจะเล่าต่อนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าปวดอึ ปวดอึนะแม่จ้า ปวดอึ ปวดขี้ เอา เว้าง่ายๆเนาะ เด็กน้อยสมัยตะกี้แม่จ้า บางคนน่ะบ่ได้เตรียมกระดาษ บ่ได้เตรียมหยังไปบ่จ้า ก็เอาหาไม้ล่ะจ้า <laughs> ทุกคนนึกออกไหมคะทุกคน ก็ไม้แกงขี้ <laughs> ไม่รู้เนาะ ประสบการณ์เนี่ยของเราอ่ะมันเป็นอย่างนี้เนาะ บางคนน่ะ หาไม่ได้ก็เอาใบไม้ ใบไม้แห้งเนาะ บางคนก็เอาไม้ เอาอะไรอ่ะ ถ้าเกิดอยู่ตามทุ่งนา ถ้าเราวิ่งตาม วิ่งลง ทุ่งนามันจะมีตอซังเนาะ ตอข้าวแหมจ้าทุกคน คันไปหลบอึ หรือว่าไปหยังอยู่ข้างๆ ตอข้าว ก็สิเอาตอข้าวนั่นละ <laughs> ม้วน ม้วน ม้วนเช็ดก้นเจ้าของแหมจ้า โอ๊ย แต่อยากหัวคือหยังนี่จ้า ป้าจุ๊บบ่ลืมเด้ วันวานนี่แหมจ้า นึกๆ แล้วก็ยังนึกออก แล้วก็อดขำบ่ได้แหมจ้าทุกคน ไปนั่งขี้ใกล้ๆ กันก็บ่ได้เด้ <laughs> ไปนั่งขี้ใกล้ๆ กันก็บ่ได้เด้ ย้านเห็นของกันและกันแหมจ้า <laughs> เฮาก็อดหัวบ่ได้เด้ บางคนก็นั่งใกล้กันก็ฮ้ายกันเด้บัดนี้ มึงสิเหลียวเบิ่งกูเฮ็ดหยัง จั่งซี้นะ อิหยังก็ว่าให้กันเด้อบัดนี้จ้า สั่วสิแล้ว <laughs> ย้านเหลียวเห็นกัน <laughs> โอ๊ย เว้ามาแล้วอดหัวบ่ได้จ้าทุกคน บางคนก็มีจอบ มีเสียมแม่นบ่ล่ะ ก็ขุดหลุม บางคนก็บ่ขุด <laughs> โอ๊ย สารพัดล่ะจ้า เวลาป้าจุ๊บไปหาขุดอีปู หาขุดจิโปมจั่งซี้แหมจ้า พ้ออยู่ตลอดล่ะจ้า <laughs> เพราะว่าสมัยแต่กี้มันบ่มีส้วมแม่นบ่ล่ะจ้า มันสิออกทุ่งไร่ทุ่งนา บางคนก็ไปหาแล่นขี้โดยที่บ่ต้องขุดหลุมจั่งซี้แหมจ้า บังกอข้าว บังต้นไม้จั่งซี้ แล้วก็แล้วก็เอาไม้แถวนั้นล่ะเช็ดก้นเพิ่น <laughs> มีหลายคนเป็นจั่งซี้ อ้าว บ่ว่าแต่คนอื่นแหละ ป้าจุ๊บก็ยังเคยเป็น เว้าแบบบ่อายจ้าทุกคน เพราะว่าความจำสมัยวันวานมันเป็นไปได้หมดเด้อจ้า แต่น้อยเนาะ เฮา ความเป็นเด็กน้อยไร้เดียงสาเนาะจ้า มันก็บ่รู้ล่ะว่าสิเป็นจั่งใดแม่นบ่จ้า แต่อันนี้นึกได้จำได้ว่า เออ เฮาก็เคยเฮ็ดจั่งซั้นคือกันจ้า ก็เลยเอามาเว้าสู่กันฟัง มันบ่แม่นเรื่องสิน่าอายดอกจ้า มันเป็นความทรงจำที่ดี <laughs> ดีแหละเนาะ เป็นความทรงจำที่มันไม่เลือนหายไปนะจ๊ะ พอนึกขึ้นมาแล้วเรายิ้มได้นะ ยิ้มได้แล้วก็ เออ บางคนอาจจะคิดเนาะ บ้าหรือเปล่าว่านั่งยิ้มอยู่คนเดียวอย่างเงี้ย เรานึกถึงภาพสมัยตอนที่เราเป็นเด็กจ้าทุกคน นึกถึงภาพตอนเป็นเด็ก แต่ปัจจุบันนี้มันหาภาพแบบนั้นไม่มีแล้วแหละจ้า หายาก หายาก ถ้าจะมีก็โน่นแหละ ในป่าลึกๆ จริงๆ นั่นแหละ หลังเขาโน่นแหละ <laughs> เดี๋ยวจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะจ๊ะเด้อ ยายเพิ่นไอเด้อ เดี๋ยวป้าจุ๊บสิมาเว้าให้ฟังต่ออีกจ้ะ ยามมื้อเช้าไปหาขวย หาขวยจุดจีไปหาขวยจุดจีนี่ก็กองขี้ควายก็บ่แม่นว่าสิบ่ได้แย่งกันเดะจ้าทุกคน แล่นตำกันคือกันเดะ <laughs> เดี๋ยวสิมาเว้าให้ฟังค่ะทุกคน เดี๋ยวเด้อขออนุญาตเบิ่งยายก่อน คลิปนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะ ขอบพระคุณค่ะ